สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย channel ครับ
สวัสดีนะครับ จุงกะ จุงกะ
จุงกะไม่เอามาปนโอนกลุ่มเคลียร์จุงกะครับ
ครับผม ผมมาไกลมากนะ ผมมาจากแถวใกล้ๆ ศรีสะเกษนะครับ
อยู่ไหนครับนี่
ผมอยู่ขุขันธ์ครับ
ขุขันธ์ อยู่บ้านอะไรครับ
ผมอยู่บ้านตรึม
บ้านตรึม โอ้ย บ้านตรึม ตรึม เย้ มันตรึมสีขอนี่
ไม่ อันนี้บ้านตรึมแถว อันนี้ก็มี
เขาเหี้ย
ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด
ตอนนี้กำลังเก็บของครับพี่น้องครับ เวลาตี 3 15 นาที กำลังเก็บของกลับครับ เก็บของกลับบ้าน เฮ้ย เอากล่องมันคือโฟกัสอะไรเนี่ยแค่ เฮ้ย มันจับบ่หัน เออ มันขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมบ่หัน เอาอีหลี มันหายไปแล้ว มันโฟกัสบ่หัน กล้อง เอาอีหลี
เอาเขิน ยังว่าเขิน
มันหายไปแล้ว มันขึ้นกรอบสีเหลืองอยู่บ่หันเลย อีหลีเนี่ยเด้ เมื่อกี้นี่มันขึ้นกรอบสีเหลืองอยู่บ่หันเลย กล้องโทรศัพท์มันโฟกัสบ่หัน
เขินเนาะ
บอม บอม
นะ
เอาโทรศัพท์หน่อย โทรศัพท์เนี่ยมาถ่ายเลย
ก็แทนนะ โอ้ เอาแล้ว ก็บ่นั่นเองมันนั่นดอก นะ เอาทยอยของขึ้นรถนะครับนี่ หมอลำเลิกตี 1 ครับ ตอนนี้ตี 3 แล้ว 2 ชั่วโมงผ่านไปก็ได้ประมาณนี้ครับ
ผมไม่รู้เลย
เดินทางกลับจังหวัดศรีสะเกษครับ ระยะทางกว่า 300 กว่ากิโลเมตร
มอนิเตอร์หมดแล้ว
บ่ฮู้ว่าสิฮอดจักโมงแล้วครับมื้ออื่น
เดี๋ยวเอามอนิเตอร์ใหญ่นี่ มอนิเตอร์ใหญ่นี่มันลงตรงไหนวะ
ตอนแรกมันลงตรงนี้ แต่ว่าตู้มันเลยเข้ามาได้
เข้าไม่ได้ อ๋อ
ไปเหรอวะ
เอาขึ้นข้างบนเลย มายกซอยแน่ก็
เหมือนกันครับ มายกซอยนะครับ
เกาหัวเดียว เนี่ย เอา
ถอดแร็กมันออกนี่ขึ้นง่ายนะ
เอาขึ้นเทิงบ่
ครับผม
นึกว่าไปทางเหมือนกันมัน
เข้าไม่ได้นี่
มันเข้าไม่ได้
เอาตะกี้มันคือเขาได้อะ
บีบมันบีบเข้ามานี่
อ๋อ
หยิบตู้เข้าไป
ที่มันแบกแล้ว หยิบไปเบิ้ง
เยี่ยมที่ไปอยู่ละ
เย้ ทำอะไรไม่รู้ บ่ฮู้นี่
นี่ทำอะไร
นี่ข้างบนนี่มันสูงหรือนี่
นี่ทางนี้ นี่ นี่ นี่
เออ ทางนี้ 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 เออ
เย้
เย้ เข้าไรแล้วมัน
เข้าไรน้อยเดียวนี่ตั้งสุดนี่
เจ้าอยู่นั่นไป ค่อยนั่งเต็งอยู่
โอ้ย เอาลงเหมือนเดิมนี่เอาลงตรงนี้ เอ๊ะตรงนี้นะ
อยู่ไปเลย
บรรยากาศครับเก็บของก็วังเวง ตั้งก็วังเวง
ตรงนี้ก็ได้
มันได้แล้วได้แล้ว
เอาไปเอาที่เรือหนึ่งไหม
ขนาดนี้เราอยู่ไหนเนี่ยก็ไม่รู้เลย
นอนก็ไม่นอนนี่พวกเขาเพื่อนนี่จาก
จากกุดชมพู
กินก็ไม่กินอีกใช่ไหม
ไปขี่เนี่ยประกาศไปขี่นี่ ซื้อนี่นี่เปิดขี่เนี่ยประกาศไม่ขี่เนี่ยเอา ไปใส่อย่ามาไปใส่ได้เจ้า
อาบแล้ว เก็บไว้ให้เจ้าภาพดีๆหน่อย เก็บเลยหมามันฆ่าไปอีกไหม
โอ้คนหลายอย่างครับเมื่อคืนนี้คนแบบเยอะวิกแตก
เอากองดำไหมเอากองดำไหมดูเป้ กองดำกองเขียวกองอะไรเลยเนาะ
ของดำเจ้าเอาไว้ตลาดไม่ได้หรือ
อะไร
เอาไว้ขึ้นดาซะ
นี่นะ
กับไม่เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปซื้อยากนะ
อ๋อ
ไม่มีใครเขาไปกับเราหรอกเขากลัวไม่ได้เงินเขาจะไปวัดมึด
ไปบวชบ่
เขาไปวัดมึดเขาไม่ไปโรงแรมกับเราหรอก
เขาจะไปบวช
เขาจะไปวัดมึดเขากลัวไม่ได้เงินไง
แล้วก็มีแต่คนหักลูกหักเมียเขาก็ไปบวชสิ
อย่าทำเป็นรักลูกรักเมียเนี่ยพอเมียทิ้งเนี่ยน้ำตาจะเช็ดหมดเขา
เอาไปทำไม
เอามีวางเลยนี่ข้างล่าง
เอาวันนี้คุณไม่ได้ไปปั่นไฟเหรอครับ
โอ้วันนี้ผมมากับหางเครื่องครับ
อะไรครับ
พอดี คอนวอยขาด คอนวอยขาดก็เลยมาอยู่ช่วยครับเพราะพอดี วันนี้มันไม่มีปั่นครับ
โอ้ผู้จัดการวีโก้มีสีสาวนอนอากหลากนะครับพี่น้องครับ พี่น้องใน YouTube ถามมาหลายว่าคุณมาขายเครื่องให้วีโก้ <laughs> บุญมาซาวด์ขายเครื่องให้วีโก้มิวสิกซาวด์บ่ครับ เขาว่า นี่แหละครับ เจ้าของเครื่องเสียงวีโก้มิวสิกซาวด์ โอ้โห
ขายแสนเท่าไหร่ ขายแสนเท่าไหร่
โอ้ ผู้จัดการก็นอนหลากๆ ดี วีโก้มิวสิกซาวด์ เห็นบ่แล้วมาเที่ยวเลย <laughs> นี่แหละครับ เจ้าของเครื่องเสียงครับ วีโก้มิวสิกซาวด์ มาคุมงานเองเลย คุมงานเองเลย เอ้ย คุมซื้อหางเครื่อง
แต่คดีพลิกว่ะ หางเครื่องคุมเซิงเขียน
บ่ เกมพลิกกันบ่
มาแล้วครับ เราไปดูนคร
นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม แต่เมื่อกี้แปลกดี เมื่อกี้กล้องโฟกัสนี่อยู่หั่น